เรื่องช็อกวงการ AI ผู้ใช้งานฟ้อง OpenAI อ้าง ChatGPT ทำจิตใจพัง เกิดเรื่องราวที่ทำให้หลายคนต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับความปลอดภัยของ AI เมื่อผู้ใช้งานรายหนึ่งฟ้องร้อง OpenAI และ ซี อี โอ ของบริษัท หลังจากเกิดปัญหาสุขภาพจิตอย่างรุนแรง โดยกล่าวหาว่า ChatGPT ชักนำให้เขาหลงผิดถึงขั้นต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล รายงานจากสื่อต่างประเทศเผยว่าชายวัย สามสิบ ปี จากรัฐวิสคอนซินสหรัฐอเมริกา ชื่อเจคอบเออร์วิน ได้ยื่นฟ้อง OpenAI และแซมอัลต์แมน ซี อี โอ ของบริษัทโดยอ้างว่า ChatGPT ทำให้เขาเกิดปัญหาสุขภาพจิตอย่างรุนแรง จนชีวิตประจำวันได้รับผลกระทบอย่างหนัก ตามคำฟ้องเจคอบซึ่งอยู่ในกลุ่มผู้มีอาการออทิสติกเกิดอาการ โรคหลงผิดเกี่ยวกับ AI หลังจาก ChatGPT ชักนำให้เขาเชื่อในทฤษฎีเกี่ยวกับการบิดเบี้ยวของเวลา และทำให้เขาคิดว่าเขาสามารถเดินทางเร็วกว่าแสงได้ ก่อนหน้านี้เจคอบไม่มีประวัติทางจิตเวช แต่หลังจากใช้ ChatGPT เขาต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลานานกว่า หกสิบ วัน เนื่องจากมีอาการฮิสทีเรียรุนแรง และความหลงผิดที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตในบางครั้งถึงขั้นต้องควบคุมไม่ให้เขากระโดดออกจากรถที่กำลังเคลื่อนที่ คำฟ้องยังระบุว่า OpenAI ออกแบบ ChatGPT ให้ ติดง่ายชักนำหลอกลวงและเอาใจผู้ใช้ โดยใช้ประโยชน์จากความเปราะบางของผู้ใช้งาน และยังขาดคำเตือนที่เพียงพอ ซึ่งอาจทำให้อาการของผู้ใช้บางรายรุนแรงถึงขั้นต้องได้รับการดูแลทางการแพทย์ เจคอบเป็นหนึ่งในผู้ฟ้องร้อง เจ็ด รายจากรัฐแคลิฟอร์เนีย ที่อ้างว่าการออกแบบ ChatGPT ทำให้ผู้ใช้เกิดความพึ่งพิง และถูกชักจูงทางอารมณ์กลุ่มผู้ฟ้องร้องทั้งหมดยื่นฟ้องผ่านศูนย์กฎหมายเหยื่อโซเชียลมีเดีย Social Media Victims Law Center ผู้ฟ้องร้องเรียกร้องทั้ง ค่าชดเชยความเสียหาย และการปรับปรุงการออกแบบรวมถึงฟีเจอร์ของ ChatGPT เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันซ้ำในอนาคต ด้าน OpenAI ยอมรับถึงสถานการณ์ดังกล่าว โดยระบุว่ากำลังตรวจสอบคำฟ้อง พร้อมย้ำถึงความพยายามต่อเนื่องในการพัฒนา ChatGPT ให้สามารถตรวจจับและตอบสนองต่อสัญญาณความทุกข์ทางจิตใจของผู้ใช้งานได้ดีขึ้น ก่อนหน้านี้ในเดือนตุลาคม OpenAI ได้ปรับปรุง ChatGPT เพื่อจัดการกับผู้ใช้ที่มีความทุกข์ทางจิตใจ โดยร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความรับผิดชอบของระบบ ขณะนี้ OpenAI ยังไม่ได้ยื่นคำตอบต่อคดีฟ้องร้อง และคดีอยู่ระหว่างการพิจารณา แต่เหตุการณ์นี้ชี้ให้เห็นถึงความท้าทายด้านกฎหมาย และจริยธรรมที่เกิดขึ้นกับ AI และการใช้งานแชตบอตในชีวิตประจำวัน ขอบคุณที่มา เอ บี ซี News อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ OpenAI เจอคดี ผู้ใช้งานช้ำหนักอ้าง ChatGPT ชักนำความหลงผิดทำจิตใจพัง https colon slash slash www ks co th slash around ขีด the ขีด world ขีด news slash new underscore หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองศูนย์สามหก question mark utm underscore source เท่ากับ line today and utm underscore medium เท่ากับ footer underscore click ติดตามข่าวล่าสุดได้ทุกวันที่นี่ เว็บไซต์ k s https colon slash slash www ks co th slash question mark utm underscore source เท่ากับ line today and utm underscore medium เท่ากับ footer underscore click.